คลิปเดือด ตำรวจดึงรถล้มกลางถนน คนซ้อนเจ็บหนัก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ตำรวจสนปทุมวัน กระชากรถไรเดอร์ล้ม ผู้โดยสารหัวฟาดพื้นสาหัส ข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนความเชื่อมั่นของสังคม ตำรวจสนปทุมวัน ถูกวิจารณ์หนัก หลังมีคลิปกระชากรถไรเดอร์ล้ม ผู้โดยสารหญิงหัวฟาดพื้น สาหัส ชาวเน็ตลุกเป็นไฟ ร้องขอความยุติธรรม นี่ไม่ใช่ฉากในหนัง แต่คือเหตุการณ์จริงกลางกรุงเทพ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบ พุ่งเข้ากระชากรถจักรยานยนต์ของไรเดอร์ ที่มีผู้โดยสารซ้อนท้าย จนล้มระเนระนาด ผู้โดยสารหญิงหัวกระแทกพื้นอย่างรุนแรง จนบาดเจ็บสาหัส ภาพเหตุการณ์ถูกบันทึกโดยกล้องหน้ารถของพลเมืองดี และกลายเป็นกระแสทันทีในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตแห่แชร์ แห่วิจารณ์ ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ เหตุเกิดบริเวณย่านใจกลางเมือง หน้าศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง โดยในคลิปจะเห็นตำรวจนายหนึ่ง วิ่งตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของไรเดอร์รายหนึ่ง ก่อนกระชากรถจนเสียหลักล้มลง ผู้โดยสารหญิงที่นั่งซ้อนท้าย กระเด็นหลุดจากเบาะ ศีรษะกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ ไรเดอร์ที่ตกใจสุดขีด พยายามเข้าช่วยเหลือทันที ส่วนผู้โดยสารหญิงนั้นมีรายงานว่าได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา เสียงสัมภาษณ์จากไรเดอร์ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตำรวจพุ่งมาหาผมเร็วมาก แล้วก็กระชากรถผมเลย ผู้โดยสารยังนั่งอยู่เลยครับ ผมห่วงน้องมาก ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย หลายฝ่ายกำลังตั้งคำถามถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในคลิปว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ โดยเฉพาะการไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง เช่น ผู้โดยสารหญิงในเหตุการณ์ครั้งนี้ นี่อาจไม่ใช่แค่ข้อผิดพลาด แต่คือความรุนแรงที่ไม่สมเหตุสมผลจากเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ควรเป็นต้นแบบของความอดทนและความยุติธรรม บนโลกโซเชียลเต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์ ตำรวจใช้อำนาจโดยไม่รับผิดชอบแบบนี้ ใครจะกล้ายืนข้างเขา ถ้าผู้โดยสารเป็นญาติคุณล่ะ คุณยังจะบอกว่านี่คือการทำหน้าที่อยู่ไหม ประเทศไทยต้องมีกล้องถ่ายทุกมุม เพราะกลัวมากกว่ารู้สึกปลอดภัย ขณะนี้มีการเรียกร้องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการ รวมถึงมีการยื่นหนังสือผ่าน change ดอท org และกลุ่มสิทธิมนุษยชน ที่หวังให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกลางแบบอิสระ และดำเนินคดีต่อเจ้าหน้าที่ที่กระทำโดยประมาทร้ายแรงเช่นนี้ ขณะเดียวกันยังไม่มีความชัดเจนว่าตำรวจรายนี้ถูกพักงานหรือมีการตั้งกรรมการสอบสวนอย่างเร่งด่วนหรือไม่ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวอุบัติเหตุ แต่คือภาพสะท้อนของระบบที่ต้องการการตรวจสอบอย่างจริงจัง หากเจ้าหน้าที่รัฐทำร้ายประชาชนโดยไม่มีความผิด จะเกิดอะไรขึ้นกับหลักนิติธรรม เราจะยังกล้าฝากชีวิตไว้กับเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่หรือไม่ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ควรจบอย่างไร
ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน
คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ตำรวจได้เปอร์เซ็นต์ค่าปรับ ส่วนคนทำผิดได้ใบสั่ง แต่ที่บาดเจ็บต้องลุ้นเอาเอง จะได้คำขอโทษอย่างเดียว หรือเยียวยาด้วย เดาๆจากหลายเคสที่เรื่องเงียบ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า ลพบุรีก็แบบนี้ครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ไม่สวมหมวก สี่พัน ค่าหมอ สี่หมื่น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ค่าปรับ สองพัน บาท คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คือ ผิดตรงทำผิดกฎจราจร แต่ที่ผิดด้วยครับทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บ แบบนี้ต่างกรรมต่างวาระ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า ผลพวงของค่าปรับ สองพัน คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า ส่วนแบ่งมันหอมหวาน คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า สองพัน หวานเจี๊ยบ กฎหมายไทย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า สองพัน เป็นเหตุ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ส่วนแบ่งเยอะขึ้นเป็นเหตุ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ได้ไม่คุ้มเสีย แต่ก็อยากให้ทุกคนสวมหมวกนิรภัยกันนะครับ ปลอดภัยต่อตัวเราเอง คอมเมนต์นี้กล่าวว่า รอดูรายละเอียด คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า คุ้มไหม ตอรอคุ้มไหม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า วันนี้ตั้งด่านพร้อมกันทั่วประเทศหรอคะ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า สองพัน บาทครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ห้าห้าห้า ค่ายอดทำเหตุ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถ้าใส่หมวกกันน็อกจะไม่เป็นแบบนี้ หนึ่ง ไม่โดนจับ สอง เวลาเกิดเหตุมาก็ป้องกันศีรษะได้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ห่วงใยหรือห่วงยอด คอมเมนต์นี้กล่าวว่า จริงจังกว่าจับยาเสพติดอีก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า ผิดกฎหมายก็เรื่องหนึ่ง จับเขาไม่ทันก็วอสกัดจับเอาสิ ทำอย่างกะเขาหนีคดีร้ายแรงมา ทำอะไรเกินเหตุ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า ละมันจั่งใดกันละสู ขอฟังความทั้งสองฝั่งก่อนน่ะ ไม่ต้องดราม่าฉันเด้อ ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ตำรวจต้องได้รับโทษด้วยครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ไม่สวมหมวกกันน็อกผิดครับ แต่การกระทำแบบนี้ทำให้ประชาชนบาดเจ็บแบบนี้ มันก็เกินกว่าเหตุหรือเปล่า เกิดเขาหัวหัวน็อกพื้นตาย หรือพิการขึ้นมา ตำรวจจะรับผิดชอบยังไงกับค่าปรับ สองพัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า ผมเป็นทั้งตำรวจและไรเดอร์ ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นถ้าทำตามกฎระเบียบกฎหมาย หนึ่ง ถ้าไรเดอร์มีหมวกให้ลูกค้าแบบที่อบรม สอง ถ้าลูกค้าเรียกไรเดอร์ไม่มีหมวกให้ก็ยกเลิก ซึ่งหลังเลิกงานผมก็ขับ ซึ่งส่วนใหญ่ เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ยอมใส่ ถ้าลูกค้าไม่ใส่หมวก ผมจะต้องบอกลูกค้าว่า ถ้าตำรวจจับลูกค้าจ่ายค่าปรับเองนะครับ และส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าผู้หญิง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า ออกกฎหมายอะไรมา ตำรวจขยันมาก ขยันจับปรับจนลืมเรื่องอื่น ๆ ไปเลย คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า สองพัน เป็นเหตุ ขับรถเลาะหาจับเด็กกับคนแก่ ไม่ตั้งด่านแต่ขับรถหาจับเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าทำไมไม่จอดดีๆ ให้เขาตรวจ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า เอาจริง ๆ นะไรเดอร์อยากให้ใส่หมวกทุกคนแหละครับ แต่เวลาโดนจับปรับมาไรเดอร์เป็นคนรับ ถ้าจะแก้ปัญหาจริง ๆ ถ้าเป็นทะเบียนรถรับจ้างป้ายเหลือง หากผู้โดยสารยืนยันไม่ใส่หมวกกันน็อก ทางรัฐต้องมีกฎหมายปรับผู้โดยสาร แต่ต้องมีหลักฐานว่าเขายืนยันไม่ใส่จริง ๆ ถ้าไม่ทำแบบนี้มีเคสแบบนี้เรื่อยๆ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่า ตำรวจอยากห่วงแต่เปอร์เซ็นต์ค่าปรับ คอมเมนต์นี้กล่าวว่า มองอีกมุมแล้วทำไมตำรวจเรียกแล้วไม่จอด คนขี่ไม่รับผิดอะไรเลยเหรอ โทษแต่ตำรวจ ส่วนตำรวจเปลี่ยนจากปรับ สองพัน เป็นปรับ พัน แถมหมวกใหม่ไปเลย ดูสิ มอไซค์จะใส่กันคนละกี่ใบ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์นี้กล่าวว่า ประชาชนทำผิดกฎหมายจราจร เจ้าหน้าที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ ประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่ๆ หนูนี่คาใจเหล่า ขอตัวไปขายข้าวแป๊บเดียวเดี๋ยวมาใหม่ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าหวานเจี๊ยบ สองพัน คุ้มไหม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า หนีการจับกุมเพราะคนซ้อนไม่สวมหมวก ถ้าใส่ก็ไม่ต้องถูกไล่จับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ตำรวจพยายามทำหน้าที่ ทั้งผู้โดยสารไม่ใส่หมวก คนขับก็พยายามหนี ยังไงล่ะทีนี้ ใครด่าตำรวจแต่เขาทำตามหน้าที่นะ แต่เกิดอุบัติเหตุเพราะคนขับไม่จอด ต้นเหตุก็คนไม่ใส่หมวก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ส่วนแบ่ง เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ ไม่ตามได้ไง กระชากทีได้เกือบพัน กระชากสิบทีเกือบหมื่น หวานเจี๊ยบ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าไรเดอร์ก็ผิดที่ไม่สวมหมวก แต่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปไหมคะ ถ้าเขาเจ็บหรือพิการขึ้นมาจะรับผิดชอบยังไง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทำไมไม่โทษไรเดอร์